ผักชามที่สองนะคะชาบูเห็ดออรินจิเดี๋ยวต้องหั่นเล็กๆนิดนึง ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ โตเลยค่ะ ว้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ถั่วไว้กินเล่น ยำสาหร่าย นี่นะคะยำสาหร่ายสองที่ ไข่กุ้งออกแล้ว แล้วก็ใส่นี้ไปก่อนเลยนะคะ เห็ดออรินจิ
ลูกค้าทานปลาได้ไหมคะหรือว่าไม่เอาเนื้อสัตว์
ไม่เอาเนื้อสัตว์เลยค่ะ
เรียกซุปนี้ค่ะ เอาไปผักใช่ไหมคะ
ใช่
เรียกอ้นค่ะ
บอกว่าเชฟชุดที่แล้วนะโอ้โหเขาทำ
อ้นคะลูกค้าทานมังขอเป็นแค่ผักอย่างเดียวนะคะ ได้ยินค่ะ ลูกค้าเอาแค่ผักอย่างเดียวนะคะ
เรียบร้อยนะคะ คนทานมังสวิรัติสามารถบอกได้เลยนะคะ ว่าจะเอาอะไรบ้าง แหวบ นะคะ เจ็บไม่ใช่ วันนี้เน้นผักเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ อุ้ย หัวไชเท้าฝอยๆ ที่จริงเขาไว้ทานกับ พวกปลาดิบนะเผอิญเราไม่มีปลาดิบเราก็ ลองทานสดดูนะ ว่ารสชาติจะเป็นไง อืม อืม โอเค ขอบคุณนะคะ ค่ะมีข้าวญี่ปุ่นมีนี้ค่ะ ก็รอต้มอันนี้นะคะ ว้าว สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะ เป็นยังไงบ้างคะ อุ้ยย้อนแสงมาก
ผมก็ทำย้อน30ไป
วันนี้เตชินสั่งเมนูอะไรครับ
โซบะร้อนครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ รสชาติเป็นยังไง เยี่ยมไหม เยี่ยมเลย ขอบคุณเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ
หนึ่งเป็นยังไงบ้าง
อร่อยค่ะ
โอเคไหมอุ้ยขาวปิงขาวปิงสุดยอดมาก พระจาเป็นยังไง โอ้โอเคเลยนะคะ happy ทุกคนค่ะ โอชิเน่นะคะสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่กันเลยนะคะ